สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับผมดำเนินการโดยบริษัท Heaven Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านี้ครับยี่ห้อโตอะ สินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูครับ คลิปนี้ก็จะเป็นลำโพงอยู่ 2 กลุ่มครับกลุ่มลำโพง ที่เป็น 2 ทางและกลุ่มลำโพงที่เป็น full length แต่ว่าทั้ง 2 กลุ่มนี้ก็จะเป็น แบบเดียวกันฮะก็คือแบบทิศทางกว้างหรือ Wide-dispersion ส่วน Wide-dispersion นี่เป็นแบบไหนขอตามพาไปดูก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นลำโพงติดเพดานที่ ปกติทั่วไปก็จะเป็นตอบสนอง มุมการกระจายเสียงก็เป็นแนวนี้ฮะ ตรงกลางนี้ก็จะมี ได้ยินบ้างแต่ว่าไม่ชัดเจน ส่วนตรงนี้ก็ Wide-dispersion ที่กำลังพูดถึงอยู่ ก็จะมี การออกแบบตัวตู้ลำโพงให้ทำให้มีการกระจายเสียงได้ เยอะขึ้นกว้างขึ้น เห็นจากตัวนี้ฮะจุดที่เป็น ลำโพง ตรงกับลำโพงนี้ก็จะมีความเข้มของตัวสีเหลืองนี่จะเยอะ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะมีความเข้มน้อยลงแต่ว่า ยังได้ยินดีกว่าตัวนี้ ก็สำหรับรุ่นแรกก็จะเป็นรุ่น F 2852C เป็น 2 ทางฮะ ลำโพงติดเพดานชนิด 2 ทาง bass reflex type มีดอกลำโพงเสียงทุ้มขนาด 6 นิ้ว 1 ดอก ดอกลำโพงเสียงแหลมแบบโดม 1 ดอก มีฝาครอบลำโพงทำจากโลหะทนความร้อนสูงคือตัวนี้ ให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนทั้งเสียงทุ้มและก็เสียงแหลมเหมาะ กับเพดานสูง 3-6 เมตร ก็มาดูว่าทำไมที่ 3-6 เมตรเพราะว่า สเปคมันเป็นแบบไหน กำลังวัตต์ rate input ก็ 60 วัตต์ รูปแบบการใช้งาน rate impedance 100 โวลต์แล้วก็ 70 โวลต์บ้านเราใช้ 100 โวลต์ครับ ส่วน impedance ตัวนี้ก็คือตรงนี้ 170 โอห์ม 330 โอห์มมีเป็น step step 1 step 2ตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลำโพงชนิด High Impedance ระบบเสียงแบบ High Impedance แอมป์ก็ต้องเป็น100 โวลต์มาครับ ตัว 100 โวลต์นี่ก็คือเป็นกระแสไฟที่บ้านเราเนี่ยเขาแปลงจาก 100 โวลต์นี่เป็น220 โวลต์เป็น 100 โวลต์ โดยใช้หม้อแปลงตัวนี้ เป็นตัวแปลง แล้วก็กลับมาเป็นสัญญาณเสียงให้เราได้ยินอีกทีหนึ่ง ค่าความไว sensitivity ที่ 1 วัตต์ 1 เมตรก็คือ 91 dB ตอบสนองความถี่ frequency response 60 ถึง 20,000 60 นี่ก็เป็น mid bass 20,000 นี่ก็สุดของเสียงแหลมเลย ขนาดของดอกลำโพง speaker component ก็ขนาด 16 เซนติเมตรหรือ 6 นิ้ว วัสดุหรือ finish โดมทำจากโลหะก็คือฝาครอบทำจากโลหะตะแกรงโลหะ ขอบลำโพงทำจาก ABS resin เกรดทนไฟ มาตรฐาน UL 94 UL นี่ก็ย่อมาจาก Underwriter Laboratory เป็นองค์กรกำหนดตัวมาตรฐานที่อเมริกา ขนาดของตัวตู้ Dimension ก็เส้นผ่านศูนย์กลาง 28 เซนติเมตรหรือ 280 มิลลิเมตร แล้วก็ความลึกก็ 227 มิลลิเมตรหรือ 22.7 เซนติเมตร น้ำหนักก็ weight อ่านผิด 5.1 กิโลกรัม มาตรฐาน UL 94 ก็คือตัวนี้ ราคาปกติ 7,000 ราคาพิเศษ 6,300 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งเรียบร้อย รุ่นต่อมาก็ยังเป็น 2 ทางอยู่นะครับ แต่แล้วก็เป็นแบบ Wide-dispersion เหมือนกันรุ่น F2352C ก็เป็น bass reflex เหมือนเดิม 2 ทาง มีดอกลำโพง 5 นิ้ว 1 ดอก ก็ดอกลำโพงเล็กลง มีดอกลำโพงเสียงแหลมแบบโดม 1 ดอก มีฝาครอบทำจากโลหะทนความร้อนสูง ให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนทั้งเสียงทุ้มและก็เสียงแหลม เหมาะกับเพดานสูงที่ 2-4 เมตร ก็ไปดูสเปคกันครับ Rate Input ก็ 30 วัตต์นะวัตต์ลดลง รูปแบบการใช้งาน Rate Impedance ก็การใช้งาน 100 โวลต์ 70 โวลต์ Impedance ก็ 330 โอห์ม แล้วก็ 1K โอห์ม step แรก 30 วัตต์ step 2 10 วัตต์ ค่าความไว sensitivity 1 วัตต์ 1 เมตรก็ 90 dB ก็มีลดลงฮะ ดอกลำโพงเล็กลง ตอบสนองความถี่ frequency response 70 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็แคบลงมานิดนึง เพราะว่าดอกลำโพงมันเล็กลงขนาดของดอกลำโพง speaker component ขนาดก็ 12 เซนหรือ 5 นิ้ว วัสดุหรือ finish ของตัวชุดลำโพงฝาครอบทำจากโลหะ ตะแกรงโลหะ ขอบทำจาก ABS resin เกรดทนไฟ UL 94 มาตรฐาน ขนาดของตัวตู้ Dimension 230 มิลลิเมตรความกว้างนะฮะ Dimension ก็ 23 เซนติเมตรหรือแล้วก็ความลึก 229 มิลลิเมตรหรือ 22.9 เซนติเมตร น้ำหนัก weight 3.7 กิโลกรัมมาตรฐาน UL 94 คือตัวนี้ ราคาปกติก็ 5,100 บาท ราคาพิเศษ 4,590 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งเรียบร้อย มีมากกว่า 1 ก็จะมีส่วนลดพิเศษตามไปให้อีก รุ่นต่อมาก็ยังเป็นแบบ 2 ทางอยู่นะแล้วก็เป็นแบบ ทิศทางกว้างอยู่ เป็นรุ่น F 2352 SC ตัวนี้จะแปลกตรงที่ว่า ฝาครอบนี้เป็นใยไฟเบอร์ เป็นผ้าเป็นใยไฟเบอร์ ยังเป็น 2 ทางอยู่แต่ตัดข้อ bass reflex ออกเพราะมัน reflect ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นผ้า ดอกลำโพง 5 นิ้ว 1 ดอก ดอกลำโพงเสียงแหลม 1 ดอก มีที่ครอบหลังลำโพง แบบผ้าประหยัดงบประมาณให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนสมดุล เหมาะกับเพดานสูง 2-4 เมตร มาดูสเปคกัน rate input 6 วัตต์ รูปแบบการใช้งาน rate impedance รูปแบบการใช้งานก็เป็น 100 โวลต์ แล้วก็ impedance ก็ 1.7 K โอห์มแล้วก็ 3.3 K โอห์ม step แรกก็ 6 วัตต์ 1.7 3 วัตต์ที่ 3.3 K โอห์ม ค่าความไวหรือ sensitivity 1 วัตต์ 1 เมตรก็ 89 dB ก็ลดลงฮะเพราะวัตต์ ก็ลดลงตาม ตอบสนองความถี่ frequency response 80 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ ก็ 80 เฮิรตซ์ก็ยังอยู่ในช่วง mid bass แต่ว่าจะหายความ ไอตัวเสียงทุ้มก็จะหายไป อีก นิดหนึ่ง ขนาดของดอกลำโพง Speaker Component ก็ 12 เซนติเมตรหรือ 5 นิ้ว เสียงแหลมก็ยังเป็น balance dome อยู่ครับ Finish หรือวัสดุของ โดยรวม ตัวหุ้มลำโพงเป็นไฟเบอร์หาใยไฟเบอร์ ตะแกรงโลหะเหมือนเดิม ขอบ ของตะแกรงก็ทำจาก ABS resin ทนไฟ มาตรฐานขนาดของตัวตู้ก็จะเป็น dimension 230มิลลิเมตรหรือ 23 เซนติเมตร ความลึกก็จะเป็น 154มิลลิเมตรหรือ 15.4 เซนติเมตร น้ำหนัก weight 1.5 กิโลกรัม มาตรฐานก็ UL 94 ก็คือตัวนี้ ราคาปกติก็ 2,800 บาท ราคาพิเศษ 2,520 บาท มีมากกว่า 1 ก็จะมีส่วนลดพิเศษตามไปให้ ต่อมาจะเป็นลำโพง Wide-dispersion เหมือนเดิมนะฮะ ทั้งชุดนี้ทั้งคลิปเลย แต่รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นลำโพงชนิด full length full length ก็เป็นลำโพงดอกเดียวฮะ ตอบสนองได้ทุกย่านความถี่ ก็ตัวเสียงแหลมก็จะหายไป ไม่ใช่หายแต่ก็จะมีอยู่แต่ตอบสนองได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าความชัดเจนก็จะลดออกมาแบบรวมๆยังมัน bass reflex อยู่นะฮะ มีดอกลำโพงเสียงทุ้มขนาด 5 นิ้ว 1 ดอก ให้เสียงที่ชัดเจนสมดุล ฝาครอบทำจากโลหะทนความร้อนสูง เหมาะกับเพดานสูง 2-4 เมตร ไปดูสเปคกันครับ สเปคของรุ่น F2352C ก็จะเป็นกำลังวัตต์ Rate Input ก็ 30 วัตต์ รูปแบบการใช้งานก็เป็น 100 โวลต์ 70 โวลต์ Rate Impedance ก็ 330 โอห์ม แล้วก็ 1K โอห์ม ก็จริงๆมีมากกว่านี้นะฮะ ก็ 330 1K โอห์ม แล้วก็มีต่ออีกสักน่าจะ 2 step ฮะ ผมเอามาแค่นี้ครับ เพราะว่าปกติก็ส่วนมากนะจะใช้แค่ตรงนี้ตัวนี้ ก็คำนวณกันตรงนี้เลย 30 วัตต์ ก็ใช้ที่ 330 โอห์ม ลำโพงพวกนี้ก็ชุดเครื่องเสียงระบบนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดเป็นชุดแบบ High Impedance ก็เนี่ยฮะความต้านทานมันสูงมาก เป็นระบบเฉพาะลำโพงก็เลยต้องมีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ค่าความว่า sensitivity 1 วัตต์ 1 เมตรก็ 90 dB ตอบสนองความถี่ frequency response 70 ถึง 20,000 ขนาดของดอกลำโพง speaker component ขนาด 12 เซนติเมตรหรือ 5 นิ้ว วัสดุ finish โดมทำจากโลหะ ก็ฝาครอบตะแกรงโลหะ ขอบของตะแกรงก็ ABS resin เกรดทนไฟ มาตรฐาน UL 94 ขนาดของตัวตู้ก็ เส้นผ่านศูนย์กลางหรือความกว้าง 230 มิลลิเมตรหรือ 23 เซน ความลึก 200 มิลลิเมตรหรือ 20 เซน น้ำหนัก weight 3.7 กิโลกรัม มาตรฐานก็คือตัวนี้ UL 94 ราคาปกติก็ 4,400 บาท ราคาพิเศษก็ 3,960 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งเรียบร้อย มีมากกว่าหนึ่งก็จะมีส่วนลดพิเศษตามไปให้ รุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่น Full Length เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา ก็เป็น Wide-dispersion นะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของ Wide-dispersion ลำโพงชนิด Full Length แบบ Bass Reflex มีดอกลำโพงเสียงทุ้ม 5 นิ้ว 1 ดอก ฝาครอบก็เป็นโลหะเหมือนเดิมความทนความร้อนได้สูง แต่ว่ารุ่นนี้จะมีพิเศษตรงที่ว่าใช้งานร่วมกับ DSP รุ่น DP 0206 ของ TOA ได้ DSP ก็จะเป็น Digital Signal Processor พาไปดูดีกว่าว่าหน้าตาของตัวนี้มันเป็นยังไง นี่ฮะ DP 0206 Signal Processor หน้าตาอย่างนี้เลย เขาทำหน้าที่อะไรบ้าง ไปดูสเปคกันครับ นี่ฮะภาค Input ก็จะมี gain จะปรับ gain ได้ ปรับคอมเพรสเซอร์แล้วก็ gate ได้ Parametric Equalizer ได้ Graphic Equalizer ก็ได้ Filter ก็ได้ Crossover ก็ได้ ก็เยอะเลยโอเคในตัวนี้ก็คือมี Input แล้วก็ Output นะครับเมื่อกี้ผมอ่านเกินไป Input ก็จะมีตัวนี้ Gain Compressor Gate Parametric Equalizer Graphic Equalizer แล้วก็ Filter นี่คือ Input ส่วน Output ก็จะมี Crossover ก็กี่ทางก็ว่ากันไป2 way 3 way 4 way แล้วก็ Filter Filter ก็มีทั้ง Input Output Gain ก็ปรับได้ ก็จะมี Compressor Gate ก็มีเหมือนกัน มีเพิ่มเข้ามาคือ Delay ฮะตั้งค่า Delay ได้ด้วย แล้วก็ปรับลดเสียงแล้วก็ Mute ฮะ Attenuator คือปรับลด ปรับความดังเบาฮะ แล้วก็ Mute ก็คือหยุดชั่วคราว ปิดชั่วคราว แล้วก็ Mute ก็คือตรงนี้ Mute มี 2 จุดก็คือจุดที่เป็นฟังก์ชันของ Attenuator ก็คืออยู่ใน range ของอยู่ในกลุ่มของตัวปรับเสียงแล้วก็มันสามารถ mute ได้ด้วย แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือ mute เลย mute หรือไม่ก็ on off นี่ก็คือฟังก์ชันที่นำมาใช้กับลำโพงรุ่น ลำโพงรุ่นนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้เขามีตัววงจรที่ต่อร่วมใช้กับตัวนี้ได้อยู่ ไปดูสเปคของตัวนี้กันนะF122C Rate Input ก็ 30 วัตต์ รูปแบบการใช้งานก็ 700 โวลต์ 70 โวลต์ บ้านเราใช้ 100 โวลต์ Rate Impedance ก็คือใช้ที่ 30 วัตต์ก็ 330 โอห์ม ใช้ 10 วัตต์ก็ 1K โอห์ม ตรงนี้ไม่ขอพูดถึงนะครับบ้านเราไม่ได้ใช้กัน ค่าความไวหรือ sensitivity ที่ 1 วัตต์ 1 เมตรก็ 90 dB ตอบสนองความถี่ frequency response ก็ 70 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ขนาดของดอกลำโพง speaker component ขนาด 12 เซนติเมตรหรือ 5 นิ้ว วัสดุ finish ก็ตัวฝาครอบลำโพงด้านหลังนะฮะโดมก็เป็นโลหะ ตะแกรงทำจากโลหะขอบของตะแกรงทำจาก ABS resin เกรดทนไฟ มาตรฐาน UL 94 ขนาดของตัวตู้ dimension ก็หรือความกว้างนะฮะ 230 มิลลิเมตรหรือ 23 เซน แล้วก็ความลึกก็หรือความสูงนะฮะก็ 229 มิลลิเมตรหรือ 22.9 เซนติเมตร น้ำหนักหรือ weight 3.7 กิโลกรัม มาตรฐานก็ UL 94 ตัวนี้ ราคาปกติ 5,100 บาท ราคาพิเศษ 4,590 บาท มีมากกว่าหนึ่งก็จะมีราคาพิเศษตามไปให้ ก็รุ่นนี้จะเป็นก็ชนิด Wide-dispersion เหมือนเดิม แล้วก็เป็นชนิดลำโพงเป็น full length เป็นรุ่น F1522SC เป็น full length นะฮะก็ตอบสนองตามที่เขารับได้ก็คือช่วงระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวก็มีอยู่ในรายละเอียด ดอกลำโพงเล็กลงฮะ4 นิ้ว 1 ดอก ที่ครอบหลังเป็นลำโพงที่ครอบหลังลำโพงเป็นแบบผ้าประหยัดงบประมาณ ให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนสมดุล เหมาะกับเพดานสูง 2-4 เมตร มาดูสเปคกันครับ 1522 SC กำลังวัตต์ Rate Input ก็ 6 วัตต์ รูปแบบการใช้งานก็ 100 โวลต์ 70 โวลต์ บ้านเราใช้ 100 โวลต์ Rate Impedance ก็ 6 วัตต์ที่ 1.7K โอห์ม 3 วัตต์ที่ 3.3K โอห์ม ค่าความไว sensitivity ที่ 1 วัตต์ 1 เมตรก็ 88 dB ตอบสนองความถี่ frequency response ก็ 80 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ขนาดของดอกลำโพง speaker component ก็เป็น 10 เซนติเมตรหรือ 4 นิ้ว วัสดุหรือ finish ของชุดนี้ก็ฝาครอบ ไม่ใช่ฝาครอบผ้าหุ้มลำโพงทำจากใยไฟเบอร์ ก็ป้องกันฝุ่น ป้องกันหนู ป้องกันแมลงไป ตะแกรงทำจากโลหะ ขอบลำโพงทำจาก ABS Resin เกรดทนไฟ UL 94 คือมาตรฐานของตัวขอบลำโพง ขนาดของตัวตู้หรือ Dimension 155 ความกว้างหรือความกว้างนะฮะ Dimension หรือความกว้างของตัวหน้ากากมาเลยฮะก็ 155มิลลิเมตรหรือ 15.5 เซนติเมตร ความลึกหรือความสูงก็ 117มิลลิเมตรหรือว่า 11.7 เซนติเมตร น้ำหนักหรือ weight 1 กิโลกรัม มาตรฐาน UL 94 คือตัวนี้ ราคาปกติ 2,300 บาท ราคาพิเศษก็จะอยู่ที่ 2,000 กับ 70 บาท รวมภาษีรวมค่าส่งเรียบร้อย มีมากกว่าหนึ่งก็จะมีส่วนลดพิเศษตามไปให้ รุ่นต่อมาเป็นลำโพงติดเพดานเหมือนเดิมแต่เป็นลำโพง sub bass เนี่ยรุ่น FB 2862 CAS ขนาดของดอกลำโพงอยู่ที่ 16 เซนติเมตรหรือ 6 นิ้ว หน้ากากลำโพงเป็นแบบหมุนทำให้ติดตั้งได้ง่าย สามารถใช้งานได้ทั้งแบบ 70 โวลต์ 100 โวลต์และ 8 โอห์ม เหมาะสำหรับร้านค้าแฟชั่น ร้านค้าในห้างสรรพสินค้า หรืองานที่ต้องการเสียงดนตรี มีวงจรความกรองความถี่ของความถี่ต่ำให้เสียงเบสที่นุ่มลึก ก็คือเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงเป็นเบสอยู่แล้วก็มีตัววงจรอยู่ข้างในฮะก็กรองความถี่สูงๆนี่ออกไปให้หมดเหลือความถี่อยู่ย่านหนึ่งที่ตัวนี้โดยเฉพาะเลยไปดูสเปคกันครับกำลังวัตต์ rated input ก็อยู่ที่ 60 วัตต์ รูปแบบการใช้งานก็ 100 โวลต์ 70 โวลต์หรือก็ 8 โอห์มก็ได้ครับ Impedance ก็ 60 วัตต์ที่ 170 โอห์ม 30 วัตต์อยู่ที่ 330 โอห์ม ระดับความดันของเสียง SPL ที่ 1 วัตต์ 1 เมตร 87 dB ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนสเปคเขาแจ้งมาเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะเป็น sensitivity ค่าความไวสองอย่างนี้เป็น dB เหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็คือเป็นเสียงที่ออกจากลำโพงแล้ว มาถึงหูเราฮะให้เราได้ยิน ที่ 1 วัตต์ 1 เมตรก็เป็น 87 dB ส่วนตัว sensitivity คือค่าความไวของลำโพงที่รับสัญญาณจากแอมป์ยิ่งค่าเยอะก็แอมป์ก็ทำงานน้อยลงทำงานเบาอะก็คือมันไม่หนักแอมป์ว่าเถอะ ตอบสนองความถี่หรือ frequency response ก็ 60 ถึง 250 นี่แหละเขากรองความถี่ที่สูงๆออกไปฮะถึงให้รับได้แค่ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงความถี่ต่ำก็มาถึงตรงช่วงกลางๆฮะความถี่ไม่ใช่กลางอันนี้ก็คือเบสต้นๆไม่ใช่เบสต้นๆเป็นแบบไหนถ้าพาไปดูดีกว่านะฮะเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้ว่าความถี่250 มันอยู่ช่วงไหน นี่ตัวนี้ครับ เป็น250 ก็อยู่ถึงตรงนี้เป็น lower mid range ก็เริ่มต้นของเสียงกลางนะฮะเริ่มต้นของเสียงกลางก็ mid range ก็คือเสียงกลาง ตัวนี้ 250 ก็อยู่ช่วงนี้ก็เพิ่งเริ่มต้น 60 ก็ในช่วงนี้ฮะ60 ถึง 250 ในช่วงนี้ก็มีไปทั้ง mid bass upper bass แล้วก็ lower mid range ก็ยังเป็นความถี่ที่ต่ำๆอยู่ ก็ทำให้เสียงที่เราได้ยินก็จะมีมิติมากขึ้นนะเสียงเพลงขนาดของดอกลำโพง Speaker Component ก็จะเป็นขนาด 16 เซนติเมตรก็ 6 นิ้ว วัสดุหรือ finish โดมทำจากโลหะ ตะแกรงทำจากโลหะ ขอบทำจาก ABS Resin เกรดทนไฟให้มีมาตรฐาน UL 94 ขนาดของตัวตู้หรือ Dimension ก็เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเป็น 280 มิลลิเมตรหรือ 28 เซนแล้วก็ความสูงหรือความลึกก็เป็น 198 มิลลิเมตรหรือว่า 19.8 เซนติเมตรไอ้ตัวนี้ความลึกนี่ก็คือเวลาเราวางนอนก็จะกลายเป็นความลึก วางตั้งก็จะกลายเป็นความสูงไป น้ำหนักหรือ weight 6.3 กิโลมาตรฐานก็เป็นตัวนี้ฮะ UL ราคาปกติก็ 10,000 กับ 800 บาท ราคาพิเศษก็ 9,720 บาท บริษัทเอเบนเบเทอร์จำกัดผู้จำหน่ายสินค้าดังที่กล่าวมาแล้ว เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ audioabout.com โซเชียลมีเดียก็จะเป็น Facebook ก็ Audioabout ครับ ก็ www.facebook/chaudioabout แล้วก็ Line แอด Line แอดก็จะเป็น Line @audioabout แล้วก็มีร้านค้าที่ Line เนี่ยเป็น My Shop ครับมีสินค้าอยู่ แล้วก็บริษัทอยู่ถนนหทัยราษฎร์ครับผมมีนบุรี เบอร์โทร 0952227081 Line แอดก็คือตรงนี้ฮะก็แอดไลน์แล้วก็ส่ง requirement ความต้องการของลูกค้าเข้ามา เราก็มีบริการรับออกแบบให้ฟรีฮะก็ส่งพื้นที่มา เราออกแบบให้เสนอราคาให้ แล้วก็เราก็มีทีมงานติดตั้งให้ที่มีประสบการณ์ มากกว่า 20 ปี ผมเองนี่ก็อยู่ในวงการนี้มาประมาณ 30 ปีฮะ ท้ายนี้ถ้าเกิดว่าตัววิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ